Top form top option ต้องส่งคันนี้วันนี้พาพี่ๆมาเปิดสต็อก รถเก๋งพรีเมียมเข้าใหม่ ใครเน้นประหยัดน้ำมันต้องจัดตัวเบนซินไฟฟ้าไปเลยนะคะ กับเจ้าสองคันนี้บอกเลยว่าราคาปีใหม่ใกล้เคียงกัน ใครที่กำลังมองหากำลังตัดสินใจ อยากได้รถเก๋งสไตล์ผู้บริหารพรีเมียมต้องจัดนะคะ คันแรก Honda Accord 2.0 ตัวไฮบริดปี 2019 ราคาอยู่ที่ 839,000 บาทนะคะ คันที่ 2 Toyota Camry 2.5 ตัวไฮบริดปี 19 เหมือนกัน คันนี้ราคา 859,000 บาท ทั้ง 2 คันเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้นะคะ อย่าพลาดชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ โซนนี้เป็นโซนช่างนะคะ โซนที่สปารถนะรถที่เข้าใหม่นะคะ ขัดทรงขัดสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน ที่นี่การันตีตัวรถทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ บอกเลยการันตีได้รถสวยเกรด A มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญา อนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะพี่ๆไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตักพาพี่ๆนะคะ มาพบกับรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหาร 2 คันนี้เนาะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้เน้นประหยัดน้ำมันใช้ได้อีกยาวๆ บอกเลยว่าต้องไม่พลาด 2 คันนี้มาจาก 2 ค่าย 2 แบรนด์ดังนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลย คันนี้ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัวไฮบริดรถปี 2019 นะคะ คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ 839,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละประมาณ 14,500 นะคะไมล์อยู่ที่ 106,000 กิโลเมตร บอกเลยว่าบอดี้สวย รับประกันโครงสร้างสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ มาพบกับ top option รุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดเหมือนกัน กับ Toyota Camry 2.5 ตัวไฮบริดนะคะ คันนี้โฉมปี 2019 ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ 859,000 มาอยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,900 เท่านั้น ทั้งคู่ท็อปฟอร์มท็อปออปชั่นเป็นตัวรองท็อปทั้งคู่นะคะ ราคาใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงอยู่ที่พี่ๆว่าจะชอบเป็นแบรนด์ไหนนั่นเอง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 25 กิโลลิตรนะคะพี่ๆปะเดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาดูออปชันทีละคันโครงสร้างทีละคัน ขอเริ่มต้นที่ตัว Accord กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะโฉมนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าของเขานะคะ ตักชอบมากบอกเลยว่าแบรนด์นี้ให้ไฟหน้าแบบ Full LED มานะคะ พี่ๆสังเกต Full LED ตรงไหนเป็น LED นะคะ ทั้งโคมด้านในแล้วก็ Daylight นะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED มาให้หมดเลยนะ คันนี้นะคะ ตอนแรกที่มาตักถ่ายคลิปเดี่ยวไปแล้ว รถติดจองเพิ่งหลุดจองมานะคะตักก็เลยพามาอัปเดตเทียบกับ Camry ตัวที่เข้าใหม่นะเผื่อพี่ๆกำลังมองหาไม่ต้องดู 2 คลิปดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะ เทียบกัน 2 คันนะคะ ตัวบอดี้ของเขานะให้ดู 45 องศา ตัวรถเหลี่ยมสันคมคือชัดเจน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำทางร้านการันตีให้นะคะ คันนี้ตัวเครื่อง 2.0 บอกเลยว่าออปชันใส่มาให้จัดเต็มนะคะ กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้า ระบบกุญแจ smart keyless ให้มา 2 ข้างนะคะ รอบคันเป็นกระจก Honda รอบคัน ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้มาให้เรียบร้อย ในส่วนของล้อแม็กของเขามาดูในส่วนของ Honda โลโก้ Honda มีมาให้ครบนะคะ ดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าออปชันใส่มาให้จัดเต็มนะคะ ขออนุญาตดูยางให้สักนิดหนึ่ง คันนี้นะคะยางขนาดขอบตัวแม็กนะคะขนาดขอบ 18 นิ้วนะยางปี 23 นะคะ บอกเลยว่าช่วงล่างโครงสร้างเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูบอดี้ด้านในกัน คันนี้มี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะคะ เป็นตัวขายในของกลุ่มของรถ Honda นะคะ Type Accord HRV นะคะ ตัวEL พวกนี้จะมีมา Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะบอดี้เดิมๆนะคะ เบาะหนังแน่นเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ช่วงปี 19 นะนะคะอันนี้ไมล์ 106,000 นะคะออปชั่นเดี๋ยวตักพาบอกในโซนด้านนู้นนะคะ เดี๋ยววนไปอีกด้านหนึ่งนะถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 ใบนะคะ โครงสร้างได้รองรับมาตรฐานนะคะจากสากล หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ เดิมๆแผ่นเพจเดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลย บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 839,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นลายไม้นะคะรถเพิ่งเข้ามาเนาะเราปรับสภาพนะคะ อาจจะมีร่องรอยของคราบฝุ่นบ้างนะคะ โครงสร้างเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ซีลเดิมยางซับเสียงมีให้ทั้งหมด 2 ชั้น บล็อกเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้การันตีทุกคันนะคะ warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ ตัวระบบไฮบริดนะ เบาะปรับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ ในแถวที่2ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีตัวชาร์จไฟนะคะ มีตัวช่องแอร์นะคะ บอกเลยคันนี้ใหม่มาก ยังมีตัวหุ้มเบาะอยู่เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะตะเข็บเดิมๆให้ดูเลยตรงนี้นะคะเนี่ย ไม่ต้องแกะออกมาเลยนะคะ เดิมๆนะ หลังคานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะคันนี้บอกเลยว่าบอดี้สวยนะคะบอดี้สวยมากๆนะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ม่านไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตรงนี้เป็นม่านแบบ manual นะคะ มีมาให้ทั้งสองข้าง กระจกเป็นออโต้มาให้แล้วทั้ง 4 บานนะคะ ตะเข็บเดิมๆนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิม จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ซีลเดิมจากโรงงานจะมีความยืดหยุ่นนะคะ จะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปเนาะนะคะ ให้ดูเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัวไฮบริดนะ คันนี้ได้เครื่อง 2,000 นะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านท้าย กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย ไฟท้ายเป็น LED มาให้แล้วนะคะ กระจกไร้ฝ้ามีมาให้ครบไฟเบรกรถที่ 3 ออปชั่นบอกเลยใส่มาให้จัดเต็ม ในส่วนของด้านท้ายกว้างขวางแบบนี้เบาะของเขาสามารถดึงพับได้นะคะ โครงสร้างเดิมๆ ตะเข็บเดิมๆทุกจุด ไม่มีแกะไม่มีขันไขนะ สามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้นะคะ สามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะ ตัวไฟตีโค้ดนะคะ สัญลักษณ์ขึ้นชัดเจน ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานมีมาให้ครบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ก็สวยนะคะ ใครชอบแบรนด์ Honda จัดเลยสำหรับ Accord คันนี้นะ ขอดูนะคะ ช่องเก็บยางอะไหล่ให้นิดหนึ่ง ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้วนะ ตัวนี้ให้เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินนะคะ ตัว Accord โฉมนี้นะ ใครสนใจติดต่อหาตักได้นะคะ 0659169359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ ขออนุญาตเปิดประตูฝั่งนี้ให้ดูกัน บอดี้ของเขานะคะ สมบูรณ์ทุกจุดนะ พี่ๆนะคะ สามารถพาช่างมาตรวจสอบได้เลยเนาะถ้าเราดูรถไม่เป็นนะคะ แต่ถ้า ไม่มีช่างมาตรวจสอบ สามารถขอเลขเครื่องเลขถังไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะระบบกุญแจ smart keyless ออปชั่นมีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านข้างโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้บอกเลยว่าบอดี้สวยนะคะ เป็นตัวรองท็อปทั้งคู่นะคะ ใน top form ของคลาสของเขานะคะ เป็นตัวรองท็อปทั้งคู่ ระบบเซ็ตเบาะมีมาให้เรียบร้อย กระจกเป็นออโต้มีมาให้ครบนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูกัน ระบบกุญแจนะคะมีให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ตัวนี้มีระบบ cruise control นะคะ paddle shift มีมาให้ครบ ขออนุญาตนะคะ พาดูด้านใน ไมล์100,000กับอีก 6,000 กิโลเมตรนะคะ 106,000 กิโลเมตรพวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control ระบบแปรผันมาให้เรียบร้อย หน้าจอ touch screen มาพร้อมกับระบบนำทาง แอร์ตรงนี้นะคะ ปรับแยกอิสระได้ 2 ฝั่ง Wireless Charger มีมาให้ครบนะคะ เกียร์ออโต้แบบถุงเกียร์นะ Eco Mode นะคะ โหมดสปอร์ต โหมด EV มีมาให้ครบ กระจกตัดแสงออโต้ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลามาให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ถ้าเป็นสาวกแบรนด์ Honda ต้องไม่พลาดนะคะ 839,000 บาทเท่านั้น รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องให้ดูกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ นี่ตัวเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะ พาให้ดูบอดี้ด้านในนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับกันเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ซีลตะเข็บเดิม ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้ สติกเกอร์อยู่มาให้ครบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา 839,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,500 เท่านั้นนะคะคานด้านหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ พี่ๆ ได้ความเดิมจากโรงงานนะ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะสำหรับแบรนด์ Honda เจ้า Accord คันนี้นะคะ ขออนุญาตไปต่อกันที่คันถัดมานะคะ ใครเป็นสาวก Toyota อยากได้เบนซินไฟฟ้า หรือว่าระบบไฮบริดต้องไม่พลาดคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวตักพาดูออปชันในส่วนของเจ้า Camry คันนี้กันนะคะด้านหน้าโลโก้ของเขานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะ มีคิ้วสีฟ้ารอบวงโครเมียมนั่นเองนะคะ ไฟหน้าเป็น LED มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดด้วยนะคะลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ สังเกตโคมของเขานะคะ จะมีริ้วสีฟ้าแสดงถึงสัญลักษณ์ที่เป็นระบบไฮบริดนะคะ เซ็นเซอร์เตือนด้านหน้ามีมาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ บอดี้โดยรวมสวยนะคันนี้สีเดียวกันเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินอยู่ที่พี่ๆจะชอบนะ สัญลักษณ์ไฮบริดมีมาที่ข้างตัวรถให้เรียบร้อย กระจกรอบคันเป็นกระจกเดิมแท้จากโตโยต้านะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้ครบ คันนี้ มีสลูปมาให้แล้ว ที่ต่างกันคือมีสลูปมาให้นะคะ แล้วก็ มีเลนกันเตือนนะคะ Blind Spot Monitor มีมาให้ทั้งสองข้างนะคะอ่ะพามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่าง ล้อแม็กของเขานะคะเป็นขนาด 5 รูนะคะยางปี 2023 มีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะแม็กขอบขนาด 17 นิ้ว เป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ โครงสร้างช่วงล่างเป็นแบบแยกอิสระแบบปีกนกนะคะ double wishbone นะคะ ไล่มาในส่วนของระบบตัวจับประตูนะคะ เป็นสีโครเมียม บอดี้ด้านในของเขานะคะ เบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะคะเบาะหนังสีดำเหมือนกัน คันนี้ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบ ต่างจาก Honda เพิ่มมาที่หัวเข่าอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ หัวน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะหัวน็อตไม่มีขันไขอะไรใดๆทั้งสิ้นโครงสร้างเรียบหรูดูดีภายในนะคะเดี๋ยวตักพาดูออปชั่นฝั่งด้านนู้นนี่นะคะใครชอบนะไปนั่งกินลมชมดาวบอกเลยว่า Camry ตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของแผงประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะเดิมๆจากโรงงานนะได้โครงสร้างเดิมนะคะกระจกเป็นออโต้มาให้แล้วทั้ง4บาน ตะเข็บเดิมๆทุกจุดนะคะไล่เรียงกันมาเลยนะยางซับเสียงมีให้2ชั้นไฟส่องสว่างที่เท้ามีให้ทั้งหมด4ประตูนะคะ มาในส่วนของแถวที่2กันบ้าง เบาะบอดี้ของเขานะคะไม่มีช้ำเลยนะคะเป็นรถเก๋งผู้บริหารนะเป็นรถหน่วยงานนะคะตรงนี้เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะมีแอร์นะคะในแถวที่2เหมือนกันช่องเสียบ USB มีมาให้ครบเบาะของเขาจะดูนิ่มๆนะคะนิ่มๆตัวนี้จะเรียกว่าเบาะ soft touch นะคะเป็นหนังของเขาหนัง soft touch นั่นเองรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดเนาะ หัวน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะคันนี้ได้ม่านไฟฟ้ามาให้เหมือนกันด้านหลังนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะเป็นม่าน manual แบบเปิดมือเนาะโครงสร้างต่างๆนะคะได้ความเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆได้คันนี้ไปนะคะ 859,000 นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 14,900 นะคะบอดี้ด้านหลังของเขาเซ็นเซอร์การเตือน ด้านถอยหลังมีให้ทั้งหมด4จุดนะกล้องถอยหลังมีมาให้ครบไฟท้ายแบบ LED นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกัน ท้ายกว้างขวางเหมือนกันนะคะใส่สัมภาระได้เยอะโครงสร้างเดิมๆทุกจุดหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ คันนี้เดี๋ยวพาให้ดูบอดี้ ตรงนี้นะคะยังเป็นยางอะไหล่มาให้อยู่นะคะยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะคะไม่ใช่ล้อกระทะนะตัวบอดี้ของ Camry เนี่ยได้ยางอะไหล่แบบล้อแม็กมาแล้วซีลทางมะพร้าวนะคะมีขึ้นชัดเจนนะคะบอดี้ของเขานะคะไฟโค้ดเดิมรหัสเดิมยังขึ้นนะคะไม่มีปัญหาใดๆโครงสร้างต่างๆพาดูนะคะ ริ้วหลังคาขึ้นชัดเจนนะคะเห็นไหมการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะบอดี้ของเขาทุกจุดบอกเลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคา 859,000 นะคะถ่ายให้ดูน็อตทุกจุดเลยนะคะรายละเอียดตรงไหนนะไม่ชัดเจนติดต่อหาตักได้นะคะ065 916 9359 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้เข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะรายละเอียดตัวรถหรือว่าจะเป็นรายละเอียดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะนี่ blind spot monitor มีให้2ข้างระบบกุญแจ smart keyless กระจกบานคู่หน้าเป็น auto alarm มาให้เรียบร้อยตัวนี้เซ็ตเบาะได้เหมือนกันนะคะออปชั่นไม่แพ้กันเลยนะ อัตราการสิ้นเปลืองเท่ากันนะคะ ได้ดูโครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานระบบ cruise control พวงมาลัย multifunction paddle shift มีมาให้ครบนะคะเหมือนกันหมดเลยนะคะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะอ่ะบอดี้ใส่มาให้ครบคันแบบนี้นะคะให้ดู โครงสร้างต่างๆหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูกัน นี่นะคะ ดูไมล์รถกันก่อนเลยนะคะ นี่หน้าจอกำลังแสดงผลนะคะแอร์เย็นมากเนาะกระจกตัดแสงออโต้มีมาให้ครบนะคะ ที่สำคัญมีสลูปนะคะ ใครชอบออกทริปเนี่ยบอกเลยนะคะสลูปจัดมาให้เต็ม ไมล์113,000 กิโลเมตรพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะ เป็นหนังเงาเงาแบบนี้เดิมจากโรงงาน ระบบนำทางมีมาให้ครบ กล้องถอยหลังจัดมาให้จัดเต็ม มีเซ็นเซอร์กันเตือนมาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อย มีเส้นกะเลนมาให้ wireless charger มีมาให้ครบนะคะ มีโหมดทุกโหมดเลย Eco Mode Normal Mode โหมด Sport โหมด EV นะคะ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า ช่องเก็บ แก้ว มีมาให้ครบเลยนะคะ ภายในเรียบหรูดูดีนะคะ ตรงนี้ตัดเป็นริ้วนะคะพรีเมียมนะคะ คล้ายๆลายไม้นะคะ ตรงนี้เป็นสีดำเงาหรือว่าดำแบบ piano black นะคะเปิดขออนุญาตเปิดไฟ ส่งแผนที่นิดนึงนะคะ body ด้านในเรียบหรูดูดีนะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบนะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบตรงนี้นะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกระจกนะออปชั่นโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกัน 859,000 ตอนนี้อยู่ที่พี่ๆแล้วว่าพี่ๆจะชอบเป็นแบรนด์ไหนเนาะ เปิดท้ายได้จากตรงนี้นะคะ ถังน้ำมันได้จากตรงนี้นะคะ ปุ่ม traction control นะ TRC การล้อลื่นไถลหมุนฟรี บอกเลยออปชั่นใส่มาให้ครบเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ body ด้านในนะคะ หน้าจอแสดงผลต่างๆนะคะระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตพาพี่ๆไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาเปิดในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ อันนี้เป็นตัว body เครื่องของตัว Camry ของเรานะคะ ระบบเครื่องนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เสียงนิ่งมากนะคะ ระบบไฟฟ้า ระบบไฮบริดไม่มีปัญหา หัวน็อตต่างๆ เดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ได้โช้คค้ำฝากระโปรงหน้ามาทั้ง2รุ่นนะคะ ตัวนี้แผ่นกันความร้อนนะใต้ฝากระโปรงยางซับฝากระโปรงซับคันด้านหน้ามีมาให้ครบ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ บอกเลยว่า2คันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ที่พี่ๆกันแล้วนะคะว่าชอบเป็นแบรนด์ไหนนะคะ อยู่ที่พี่ๆกันแล้วว่าชอบเป็นแบรนด์ไหนนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ตัวนี้บล็อกไฟนะคะ มีตีตาโค้ดยี่ห้อไทโคยโตะนะคะโตโยต้าใช้แบรนด์นี้ กิ๊บล็อกด้านหน้าไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะคะ ตัวระบบไฮบริดนะคะมัน 10 ปีนะคะ ระบบไฮบริดตัวนี้รับประกันทั้งหมด 10 ปีนะคะ ระบบไฮบริดกับตัวแบตนะคะ รับประกันทั้งหมด 10 ปีนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะ อยากได้แบบประหยัดน้ำมันแต่อยากขับเครื่องแรงๆ แนะนำเลยนะคะ ทั้ง 2 แบรนด์ทั้ง 2 รุ่นนะคะ เป็นเจ้าตลาดทั้ง 2 รุ่นเลย อยู่ที่พี่ๆจะชอบกันว่าชอบเป็นแบรนด์ไหนเนาะ ราคาใกล้เคียงกัน Accord ปี 2019 นะคะ 839,000 กับคันนี้ Camry 19 เหมือนกัน 859,000 นะคะ Camry เป็นเครื่อง 2.5 Hybrid Accord เป็นเครื่อง 2.0 ตัว Hybrid นะคะ บอดี้สวยไม่แพ้กัน โครงสร้างดี ช่วงล่างดี ห้องโดยสารเงียบนะคะ ขับแล้วปลอดภัย ถุงลมนิรภัยรอบคันนะคะ อัตราดอกเบี้ยเท่ากันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.39 สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี พี่ๆสนใจคันไหนติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ